สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอลออนไลน์นะครับ เอาละครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องของการหาค.ร.น.กัน ถ้าพร้อมแล้วเราก็ทบทวนก่อนนะครับ วิธีการหาค.ร.น.ด้านใต้ของคลิป YouTube นะครับ จะมีพิมพ์ไว้แล้วนะครับว่าวิธีการหาค.ร.น.สามารถทำยังไงได้บ้างนะครับ เรียงตามข้อไปเรื่อยๆนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูจะพูดถึงก่อนนะครับ ข้อที่1นะครับนำตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้ไปตั้งหารสั้นครับ ข้อที่2ครับเหมือนหรมเลยคือหาตัวเลขที่สามารถหารตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้ทั้งหมดได้ลงตัวทุกจำนวนครับครูเน้นย้ำนะครับว่าครูใช้คำว่าตัวเลข นั่นหมายความว่าไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เป็นตัวเลขอะไรก็ได้ครับ ที่หารได้ลงตัวทุกจำนวน ข้อที่3ครับ วิธีการทำต่อครับ ถ้าเราหารไปเรื่อยปุ๊บปรากฏว่าเลขที่หารกันเป็นไงครับ มันหารไม่ได้ลงตัวทุกจำนวนเราก็มองดูครับ เราใช้วิธีการคือเอาอย่างน้อยหารลงตัวได้อย่างน้อย2จำนวนก็ได้ครับ และก็ข้อที่4ครับก็หารไปเรื่อยครับจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อย และสุดท้ายครับ วิธีการของเราคือให้เอาตัวเลขทั้งหมดมาคูณกัน ถ้าเป็นหรมจะคูณด้านข้าง ซึ่งครูเรียกว่าเป็นการคูณแบบตัว i แต่ถ้าเป็นค.ร.น.จะเป็นการคูณแบบตัว L นั่นหมายความว่ากวาดเรียบเลย หรือพูดง่ายๆคือครูขอใช้คำว่าคูณแหลกแจกระเบิดนั่นเอง เอาละครับ นี่คือวิธีการทั้งหมด อย่าลืมนะครับ ในใต้คลิป YouTube จะพิมพ์ไว้หมดแล้วนะครับ ว่าวิธีการของค.ร.น.มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็เรามาดูพร้อมๆกันในตัวอย่างทีละข้อเลยครับ เรามาดูข้อแรกกันก่อนนะครับ ข้อที่1นะครับ18 กับ 30หลายคนบอกว่าเฮ้ยเลข2ตัวก็สามารถหาค.ร.น.ได้เหรอได้สิครับทำไมจะหาไม่ได้ ถ้าพร้อมแล้วทบทวนครับนำตัวเลขที่โจทย์บอกให้ไปตั้งหารสั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บคิดครับ เลขอะไรก็ได้ครับที่สามารถหารทั้ง 18 และ 30 ได้ลงตัว หลายคนคิดในใจครับ บางคนบอกตอบ 2 ก็ถูกครับ บางคนตอบอะไรครับ บางคนตอบ 3 ก็ถูกต้องครับ แต่มันมีเลขที่มากกว่านั้นอีกครับ เป็นเลขอะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะครูย้ำแล้ว เพราะฉะนั้นลองใช้เลขอะไรครับ เลข 6 ได้ ถูกไหมครับ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 ตัวต่อไปครับ 6 หาร 30 ได้ 6 5 30 เสร็จหรือยังครับ เรียบร้อยแล้ว ทำไมครูถึงบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเป็นไงครับ ไม่มีเลขอะไรที่สามารถหาร 3 กับ 5 ได้อีกแล้ว เข้าใจความหมายนะครับ ถ้าเป็นเรื่องนี้ข้อนี้หรมตอบเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับคำตอบคือ 6 แต่ถ้าเป็นค.ร.น.ล่ะครูบอกแล้ว การหาค.ร.น.วิธีการของมันคือ หลังจากที่ทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราจะคูณกันในรูปแบบที่เป็นตัว L หรือพูดง่ายๆคือคูณแหลกแจกระเบิดความหมายคืออะไรดูนะครับ เนี่ยครับเป็นตัว L แล้วหลายคนมองเป็นตัว L ไหมนี่ครับเป็นตัว L เพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่าค.ร.น.ข้อนี้คำตอบคือเท่าไหร่ครับง่ายๆเลยคำตอบคือเพราะฉะนั้นค.ร.น.นะครับจะมีค่าเท่ากับอะไรครับ6คูณ3คูณ5ดังนั้นครับ6คูณ3คูณ5คำตอบคือเท่าไหร่ครับคำตอบคือ90นั่นเอง พอเข้าใจยังครับดังนั้นครับค.ร.น.นี่คือวิธีการหาครับทบทวนอีกครั้งครับเอาตัวเลขทั้งหมดในโจทย์นะครับมาตั้งหารสั้นหลังจากนั้นครับก็หาตัวเลขอะไรก็ได้ครับที่สามารถหารได้ลงตัวทุกจำนวน แต่ถ้าไม่มีเอาอย่างน้อย2ตัวครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็หารไปเรื่อยๆจนกว่าไม่มีอะไรที่สามารถหารได้อย่างน้อย2ตัวแล้วเราก็คูณแบบไหนจำไม่ง่ายเป็นการคูณในรูปของตัว L หรือถ้าภาษาไทยเรียกง่ายๆที่ครูบอกคือคูณแหลกแจกระเบิดนั่นเอง พอเข้าใจความหมายนะครับนี่คือเรื่องของค.ร.น.ในข้อที่1ถ้าพอเข้าใจปุ๊บเรามาดูในข้อที่2กันนะครับข้อที่2เนี่ยโจทย์บอกว่าอะไรตั้งใจดูนะครับ ข้อที่2นะครับ เรามาดูข้อที่2กันข้อที่2นะครับโจทย์คิดตัวนี้ครับ มี3จำนวนนะ42 63และก็77ครับ42 63 77ใครมั่นใจว่าเรียนค.ร.น.รู้เรื่องลองพอสคลิปหรือหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับและลงมือคิดให้เสร็จก่อนจากนั้นเดี๋ยวมาดูสิครับว่าเฉลยเนี่ยมันตอบเท่าไหร่ โอเคนะถ้าพร้อมแล้วดูครับเหมือนเดิมครับทบทวนย้ำอีกครั้งอย่าเพิ่งเบื่อนะครับนำตัวเลขทั้งหมดไปตั้งหารสั้นเพราะฉะนั้นครับนำเลขอะไรไปหารสั้นครับ42 63และก็77ไปตั้งหารสั้นครับหลังจากนั้นครับคิดง่ายๆเลยเอาตัวเลขอะไรก็ได้ครับที่สามารถหารทั้ง3ตัวได้ลงตัวทุกจำนวนก่อนนะครับ คำตอบคือเลขอย่าตอบเลข1นะครับ <laughs> ถ้าตอบเลข1หารไปเรื่อยๆฮะหารจนแก่เลยคำตอบคือใช้เลขอะไรครับคำตอบคือใช้เลข ใบให้สุดๆคำตอบคือเลข7เก่งมากครับเพราะฉะนั้นครับเราใช้เลข7หารได้ทั้ง3ตัว7 5 35 7 6 42ครับตรงนี้ได้6การหารสั้นถ้าหารไม่เป็นอย่าลืมนะครับไปดูคลิปย้อนหลังที่เป็นเรื่องของการหารสั้นทำให้คล่องและเราจะทำเลขได้อย่างง่ายดายครับ7อะไรครับได้63 7 8 56 7 9 63ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับนั่นนี่คือเลข9และสุดท้ายครับ71เป็น77พอได้นะครับ ถ้าเป็นหรมจบไหมหรมจบแล้วเพราะอะไรครับไม่มีเลขอะไรที่สามารถหาร6 9และ11ได้ลงตัวทุกจำนวน แต่ถ้าเป็นค.ร.น.จบไหมไม่จบครับ ค.ร.น.มีข้อแม้อย่างหนึ่งคืออะไรครับจำได้ไหมก็คือหาตัวเลขอะไรก็ได้ครับที่สามารถหารได้ลงตัวอย่างน้อย2จำนวนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับความหมายข้อนี้คืออะไร ใช้เลขอะไรครับหารได้คำตอบคือใช้เลข 3 นั่นเอง พอเข้าใจนะครับ ดังนั้นเอา 3 หาร ตรงนี้ได้เลยครับ 3 2 6 3 3 9 ด้านหลังหลายคนสงสัยครับ เฮ้ย แล้วถ้า 11 มันหารไม่ได้ล่ะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าหารไม่ได้เราก็เขียน 11 ไว้เลย แค่นี้เองครับ ดูต่อสิครับ มีเลขอะไรที่สามารถหาร 2 3 11 ได้ ลงตัวอย่างน้อย 2จำนวนก็ได้ครับ มีไหมคำตอบคือไม่มีครับ เพราะ 2 3 11 มันเป็นเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะ ทบทวนนิดนึงครับจำนวนเฉพาะคืออะไร คือตัวเลขที่สามารถหารได้ลงตัวมีอยู่ 2จำนวนคือ 1 และตัวมันเอง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นครับข้อนี้คำตอบคือเท่าไหร่ขีดเส้นปิดเลย ดังนั้นครับเหมือนเดิม คูณรูปตัว L จำได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับคูณรูปตัว L เอาลุยเลยครับ วงเลย ปื๊ดยาวเลยนะครับปื๊ดตึ๊ดโอเค นั่นหมายความว่าคำตอบของข้อนี้ค.ร.น.คือเท่าไหร่ครับ ค.ร.น.จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับคำตอบคือ 7 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 3 และก็คูณกับอะไรครับ 11 ถูกไหม7คูณ3คูณ2คูณ3และคูณ 11 ไม่ต้องเรียงนะครับ เพราะเราไม่ได้เรียนเรื่องแยกตัวประกอบนะ เอาละถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ ใครคิดเลขเก่ง ลองหยุดคลิปและลองคิดสิครับ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ย ครูแอบดูนะครับ ครูขี้โกงนิดหน่อยนะฮะคำตอบของข้อนี้คือคำตอบนะครับ 7 3 21 21คูณ6เป็นเท่าไหร่ครับ126 126คูณ11ครับ <laughs> โอเค คิดได้แล้วนะคำตอบคือ 1,386 นี่คือผลคูณที่เกิดขึ้นครับ ดังนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าค.ร.น.ของเลข 42 63 และ 77 คือคำตอบ 1,386 ครับ แล้ว 1,386 เนี่ยความหมายจริงๆมันคืออะไร หมายความว่าเป็นเลขที่น้อยที่สุดครับ ที่เอา 42 63 และ 77 หารได้ลงตัวครับ โอเคนะครับ พอเข้าใจมากขึ้นนะ ถ้าเข้าใจมากขึ้นอย่ารอเลยครับ เรามาดูข้อต่อไปกัน ข้อที่ 3 นะครับ อันนี้ครูลบนะ ข้อที่ 3 นะครับเรามาดูซิ เอายากขึ้นกว่าเดิมอีกสักนิดนึงไหมโอเค สอนไปสอนมาพูดอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> มาดูข้อที่ 3 กัน ข้อที่ 3 นะครับ ดูซิว่าเราจะทำได้ไหม ข้อที่ 3 นะฮะ ข้อที่ 3 คือ 15 21 และ 32 ครับ ยังมี 3จำนวนอยู่นะ 15 21 และ 32 เหมือนเดิมครับ การหาค.ร.น.อย่าเพิ่งเบื่อครับ ข้อที่ 1นำตัวเลขทั้งหมดที่โจทย์บอกให้ไปตั้งหารสั้นนะครับ ข้อที่2ครับหาตัวเลขที่หารลงตัวทุกจำนวนครับหารได้ลงตัวทุกจำนวนนะคำตอบครับมีไหมข้อนี้15 21 32คำตอบคือไม่มีครับ ไม่มีเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีเลขใดที่สามารถหาร15 21และ32ได้ลงตัวทุกจำนวนครับ หมายความว่างานเข้าเหรอครับไม่เข้าฮะวิธีการของเราต่อไปคืออะไรจำได้ไหมครับข้อแม้ของค.ร.น.ต่างกับหรมคือ ถ้าหารทุกจำนวนไม่ได้เอาอย่างน้อยกี่จำนวนครับ2จำนวนเพราะฉะนั้นครับถ้าเอาอย่างน้อย2จำนวนเกิดอะไรขึ้นครับนั่นหมายความว่าเรามองครับ15 21 32มันมีอยู่เลขหนึ่งครับที่สามารถหาร15กับ21ได้คำตอบคือเลข3พอเข้าใจความหมายนะครับเพราะฉะนั้นครับเราใช้เลข3หาร3หารตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ3 5 15 3 7 21 32เราหารได้ไหมเราหารไม่ได้ครับเราก็เขียนไว้เหมือนเดิม แค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นครับพอได้ตัวนี้มาปุ๊บเรามาดูต่อนั่นหมายความว่า15 21และก็32โทษครับ5 7 3 2มีเลขอะไรที่สามารถหารได้ลงตัวทุกจำนวนหรืออย่างน้อย2ตัวมีไหม คำตอบคือมีไหมครับคำตอบคือไม่มีครับ พอเข้าใจความหมายนะครับถ้าไม่มีปุ๊บนั่นหมายความว่าจบหรือยังจบแล้วนะครับ โอ้โหขีดได้อย่างสวยงามมากนะครับเป็นศิลปะไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับค.ร.น.การคูณสุดท้ายคือคูณแบบรูปตัว L ถูกไหมครับรูปตัว L หรือทำง่ายๆคืออะไรครับคูณแหลกแจกระเบิดนั่นเองลุยเลย L แบบศิลปะนะครับเพราะฉะนั้นครับข้อนี้คำตอบคือเท่าไหร่ครับคำตอบคือ หลับแล้วคำตอบคือเท่าไหร่ครับเขียนเลยครับค.ร.น.นะครับงั้นครูเขียนข้างล่างดีกว่านะครับจะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับค.ร.น.จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ3คูณ5คูณ7คูณ32ครับเพราะฉะนั้นครับ3คูณ5คูณ7คูณ32คำตอบคือเท่าไหร่ครับใครคิดเลขเก่งช่วยหน่อยแล้ว105 3คูณ5คูณ7ได้105ใช่ไหมครับ105คูณ32ได้เท่าไหร่เอ่ย ขอแอบดูโพยดีกว่าคำตอบคือตอบว่าคำตอบได้อะไรครับคำตอบคือได้ผลลัพธ์คือ 3,360 ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้หมายความว่าอะไรคำตอบของข้อนี้คือค.ร.น.ของ15 21และ32มีค่าเท่ากับ 3,360 หรือภาษาชาวบ้านเรียกง่ายๆคือ 3,360 เป็นเลขที่น้อยที่สุดครับที่เอา15 21และ32ไปหารได้ลงตัวครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นในคลิปแรกนี้ครูจะขอหยุดไปก่อนนะครับ ดังนั้นครับทบทวนอีกครั้งเรื่องของค.ร.น.ใจเย็นนะครับนำตัวเลขทั้งหมดไปตั้งหารสั้น เสร็จเรียบร้อยปุ๊บทำเหมือนหรมครับ หาตัวเลขที่สามารถหารได้ลงตัวทุกจำนวนก่อน ถ้าไม่มีเอาอย่างน้อย 2จำนวนถูกไหมครับ นี่คือความแตกต่างของหรมและค.ร.น. หารไปเรื่อยๆครับ หารไปเรื่อยหลังจากนั้นครับเราก็คูณกัน คูณแบบไหนครับ ถ้าเป็นหรมจะคูณแบบตัว i คือคูณด้านข้าง แต่ถ้าเป็นค.ร.น.จะคูณแบบตัว L หรือภาษาชาวบ้านเรียกง่ายคือ คูณแหลกแจกระเบิดครับบรึมแต่ไม่บึ้มในบ้านนี้นะครับ โอเค เอาละครับ เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปที่ 1 ในตัวอย่าง 3 ข้อนี้หวังว่าหลายคนคงจะเข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูในคลิปต่อไปนะครับ ในโจทย์ตัวอย่างที่ยากขึ้นค.ร.น.จะหายังไงสำหรับคลิปนี้ครูบอลขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย